อ๋อสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องบรรยากาศยามเย็นๆเออบรรยากาศทุ่งนาอันแห้งแล้งเออมันมันกัดเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเอออีสานบ้านเฮาเออมันมันมันน้ำมันบ่มีพี่น้อง คือหลักๆนี่ภาคอีสานเฮานี่มันมันไม่ค่อยมีน้ำพี่น้องเออเพราะว่าก็มี เอฟ ซี หลายคนก็คอมเมนต์มาว่าเนาะว่ามันบรรยากไอ้มันทุ่งนามันแห้งแล้งแบบนี้น่ะเออคือเจ้าคือบ่ขุดสระเจ้าคือบ่ไอ้ขุดบาดาลเออหรือว่าเฮ็ดเกษตรอิหยังก็แล้วแต่น่ะ คือพี่น้องมันผมว่าพื้นที่ภาคอีสานเรานี่ข้อด้อยมันนี่ ข้อด้อยที่มันทำให้เกษตรนี่มันมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จปานใดเนี่ยในการปลูกก็คือ หลักๆนี้ก็คือเรื่องน้ำนี่แหละพี่น้องเรื่องน้ำนี่แหละเออคือบางทีเนี่ยพี่น้องบางพื้นที่เนี่ย เจาะบาดาลลงไปก็มีน้ำแค่นิดเดียวพี่น้องเออมันมันเจาะแล้วมันบ่คุ้มพี่น้องเออมันมันมันไม่เหมือนไอ้บุรีรัมย์นี่มันไม่เหมือนมันบ่คือจังหวัดอื่นพี่น้องเออบุรีรัมย์นี่ มันเป็นที่ราบเออพอเป็นที่ราบปุ๊บเนี่ยมันคือจังหน้าแบบนี้นะเป็นมันเป็นนาทงพี่น้องนาทงนาทุ่งนาทุ่งกับนาเขาเรียกว่าอะไรนะนาทุ่งกับนาน้ำคำอะเนาะเออคือนาทุ่งนี่คือรอน้ำฝนอย่างเดียวเออแต่ถ้าเป็นนาน้ำคำนี่ คือน้ำมันจะผุดขึ้นมาจากไอ้ใต้ดินเออแต่อันนี้นี่ มันไม่มีน้ำผุดขึ้นมาจากใต้ดินนะพี่น้องเออคือต้องรอฝนอย่างเดียวเออมันก็เลยเป็นปัญหาสำหรับไอ้เกษตรกรเออเพราะว่าเกษตรก็รู้ๆอยู่นะเนาะคือมันมันต้องพึ่งน้ำเป็นหลักน่ะเออถ้าไม่มีน้ำนี่ จบพี่น้องถ้าบ่มีน้ำก็คือจบเออเราจะไปเปิดน้ำประปาลงทุนน้ำประปาอิหยังแบบนั้นก็ค่าน้ำประปาก็แพงไปอีกเออมันก็เลยเฮ็ดให้คือจั่งแบบนี้แหละพี่น้องเนี่ยแบบเนี้ยคือจะจากทำนาเสร็จแล้วปุ๊บก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้องเออเพราะว่ามันมันติดปัญหาเรื่องน้ำเออมีสำคัญตัวเดียวนี่ก็คือคือน้ำนี่แหละเออที่มันติดปัญหาเขาก็เลยเขาก็เลยปล่อยปล่อยถิ่มแบบนี้แหล้ว คือหน้าแล้งมาก็แบบเนี้ยอ่าช่วงเนี้ยมกรามกรากุมภามีนาเมษาเนี่ย มันก็จะเป็นสภาพเนี่ยเออพอแล้วปีนี้นี่ ฝนหมดเร็วด้วยเออฝนหมดเร็วพร้อม มันก็เลยสภาพนี่แห้งแล้งอย่างที่เห็นพี่น้อง มันเฮ็ดหยังก็ยากพี่น้องเอ้ยบุรีรัมย์นี่เออถามว่าไอ้ <coughs> จังหวัดอื่น เป็นแบบนี้บ่ ผมว่าก็มีส่วนน่าน่าจะเป็นแบบนี้เหมือนเหมือนกันเออเพราะว่าภาคอีสานน่ะมันมันเป็นที่มันเป็นที่ราบสูงซะส่วนมากเนาะเออมันมันไม่เหมือนภาคกลางเออภาคกลางเนี่ยมันมันเป็นที่ลุ่มต่ำเออเป็นที่ลุ่มต่ำเออมันมี เขาเรียกว่าอิหยังนะมันมันมีแม่น้ำหลายสายเออแต่ภาคอีสานน่ะบางคนไอ้บางบางคนก็อาจจะบอกว่ามันก็มีแม่น้ำเหมือนกัน มันมีคือกันพี่น้องแต่ว่า ถึงหน้าแล้งมานี่ น้ำในห้วยในหนองนี่ มันก็แห้งพี่น้องเออเนื่องจากว่า คือมัน มันไม่มีงบประมาณที่จะไปทำเป็นกั้นฝายนะพี่น้องเออถ้ามันมีฝายชะลอน้ำหรือว่าฝายกั้นเอ่อให้ให้ให้เก็บกักน้ำไว้บ้างอันนี้มันก็สิเป็นเรื่องดีพี่น้องแต่คือระบบชลประทานในภาคอีสานเนี่ย มันมันมันน้อยพี่น้องมันมีน้อยมันมีไม่เพียงพอเออมันก็เลยเฮ็ดให้การเฮ็ด ไอ้ธุรกิจเกษตร เออมันภาคอีสานมันก็เลยมันก็เลยเป็นไปได้ยาก เออมันมันก็เลยเฮ็ดให้คนอีสานเฮานี่ ก็ต้องดิ้นรนเออไปหาเงินจากทางอื่นเออไปหาเงินจากกรุงเทพไอ้คือจั่งแถวโซนบ้านที่ผมอยู่นี่ เนี่ยหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนี่ ลงไปเฮ็ดงานก่อสร้างพี่น้องเออลงไปเฮ็ดงานก่อสร้างเออเพราะว่าอยู่บ้านมันก็ ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ เบิ่งว่าเบิ่งสภาพแบบนี้พี่น้อง มันบ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องโรงงานก็ไม่มี เออคือ ที่เขาอยู่อยู่ได้ก็คือ ลูกหลานส่งเงินมาให้เออแล้วก็อยู่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ก็หมดเท่านั้นพี่น้องเออมันมันเป็นเขาเรียกว่าไงนะ มันเป็นที่ ระบบด้วยแหละ เออมัน คือก็รู้ๆอยู่เนาะภาคอีสานก็ มันไม่ค่อยมีโรงงานมันอีกอีกอย่างนี่คือมัน มันไม่ใช่จุดศูนย์กลางนะพี่น้องเออมันบ่แม่นจุดศูนย์กลางเออมันมันไม่เหมือนกรุงเทพเออกรุงเทพนี่มันคือมันเป็นจุดศูนย์กลางจุดศูนย์รวมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่ ในพื้นที่ที่กรุงเทพนี่ เฮ็ดอิหยังมันก็ มันก็จะประสบความสำเร็จซะส่วนใหญ่พี่น้องเออเพราะว่าเนื่องด้วยไอ้ภูมิศาสตร์ เออหรือว่าจุดศูนย์รวมคนมันอยู่ตรงนั้นเออผู้คนพลุกพล่านผู้คนเยอะ เออมันก็เลยเฮ็ดให้ไม่ว่าแต่อาชีพอะไรแหละไม่ว่าแต่เกษตรหรือว่าค้าขายอิหยังก็แล้วแต่คนที่เฮ็ดงานอยู่แถวไอ้โซนแถวไอ้ภาคกลางนี่ เขาสิพอมีเงินแหน่เออแต่ภาคอีสานนี่ ถามว่ามันมีเงินบ่ มันบ่ค่อยมีดอกพี่น้องเออเขามีที่เยอะก็จริง เออคือจั่งไอ้ <coughs> คนแถวบ้านนี่ก็มีที่คนละสิบไร่ยี่สิบไร่สี่สิบไร่ก็มีพี่น้อง แต่ว่าบ่มีเงินพี่น้องยังยากจนคือเก่ามีที่เยอะ ก็ใช่ว่าจะมีเงินเยอะตามพี่น้องเออ มัน ถ้าจะปล่อยเช่าบางทีมันก็มันก็บ่มีไผมาเช่าคือเก่าพี่น้องเออมันมันก็เลยเฮ็ดให้นี่ แบบใดล่ะ คือหากินซามตายไปซื่อๆน่ะพี่น้อง เออ มัน มันเนื่องด้วยทางรัฐบาลเขาก็ไม่ ไม่ได้มีนโยบายอะไรที่มัน ที่มันชัดเจนเป็นรูปธรรมอะเนาะ เออ ถ้าอย่างน้อยๆนี่ ถ้าเขาขุดคลองนี่ มันสิเป็นเรื่องดีพี่น้อง เออ สำหรับภาคอีสานนะ เออ ขุดคลอง เออ ทำคลองขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะเก็บกักน้ำ เออ เอาไว้ใช้ใน ในไอ้การเกษตร เออ ในช่วงหน้าแล้ง เออ หรือว่าหน้าฝนอิหยังก็แล้วแต่ เออ แม่นบ่ แต่อันนี้นี่ <coughs> เหลียวไปทางใดก็คลองก็บ่มีพี่น้อง เออ คลองก็ไม่มี แล้วทีนี้ก็สิเฮ็ดอิหยังก็ยากบัดนี้ ก็เอาไปเอามาก็ ฮ้วย อยู่บ้านก็บ่มีเงินก็ ก็สิได้ดิ้นรนตั่วซั้นเนาะ เออ แม่นบ่ เพราะว่าทุกวันนี้นี่ มันต้องใช้เงินพี่น้อง ต้องใช้เงิน เออ บางคนก็บอกว่าถ้าเรา เอ่อ ปลูกอาหารหรือว่าทำเกษตรไว้กินเองนี่ เออ มันคือความมั่นคงของรากฐานของชีวิตเนี่ย มันคือเกษตร ผมว่ามัน มันไม่ถูกซะทั้งหมดหรอกพี่น้อง เออ มันบ่ถูกซะทั้งหมดหรอก เพราะว่าหยัง เพราะว่าทำเกษตรนี่ มันต้องลงทุนทุกปีพี่น้อง เออ มันต้องลงทุนทุกปี บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็ตาม เออ คือจั่งปลูกพริก ปลูกมะเขือ ปลูกข้าว เออ ปลูกข้าวโพด เออ หรือว่าปลูกกล้วย ปลูกอิหยังก็แล้วแต่น่ะ คือมันต้อง มันต้องลงทุนพี่น้อง เออ มันต้องหมุนเวียนทุกปี ต้องใช้เงินลงทุนทุกปี ลงทุนทุกปี เออ บางคนก็บอกว่า ถึงเราไม่มีเงิน เออ แต่เราทำเกษตรไว้กินเองเราก็อยู่ได้ มันบ่ถูกเสมอไปพี่น้อง มันไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก เออ มัน มันอย่างน้อยๆเนี่ย มันต้องใช้เงินในการลงทุนทำเกษตรน่ะ เออ เพราะว่าถ้าบางครั้งบางทีเนี่ย ถ้าเราจะไปใช้แรงอย่างเดียวนี่ มันก็เกี่ยวกับซุมเมล็ดพันธุ์หรือว่ากล้าพันธุ์อิหยังซุมนี้น่ะ เราก็ต้องไปซื้อเขาพี่น้อง เออ เพราะว่าเราจะไปขอเขา มันสิมีไผให้แม่นบ่ล่ะ เออ มันก็ได้ซื้อคือเก่า เพราะฉะนั้นนี่ เฮ็ดเกษตรในภาคอีสานมันก็ มันก็ไม่ใช่ว่าจะมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกพี่น้อง เออ มันต้องมีทั้งเงินด้วย เออ แล้วก็มีทั้งไอ้เกษตรเป็นของตัวเองด้วย เออ มันถึงสิมั่นคง เออ ถ้า ถ้าให้เอาแต่เกษตรอย่างเดียวน่ะบ่มั่นคง เออ แต่ถ้าในยุคปัจจุบันเนี้ยถึงไม่ทำเกษตร แต่ว่ามีเงินเนี่ย แบบนั้นก็มั่นคงนะ ผมว่านะ เออ ผมสมมุตินะ ถ้าผมมีเงินสัก ห้าสิบล้านแบบเนี้ย ผมคิดว่าผมซื้อข้าวกินก็ได้ เออ <laughs> เอาอีหลี เออ แต่ถ้าผมบ่มีเงินสักบาทแล้วให้ผมมาเฮ็ดเกษตรนี่ แล้วคิดว่าจะมั่นคงนี่ มันคือสิบ่มั่นคงดอกพี่น้อง เออ ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้องไม่มีสาระอะไรมากมาย เออ ถ่ายบรรยากาศ ทุ่งนาอันแห้งแล้งพี่น้องเอ้ย ภาคอีสานบ้านเฮาก็สำคัญมันก็คือน้ำนี่แหละ เออ ไอ้ที่ทำได้นี่ นี่แหละ คือเลี้ยงงัวพี่น้อง เออ คือเลี้ยงงัวนี่แหละ เพราะว่าวัวก็มันก็ไม่ได้กินน้ำเยอะ มันก็ไม่ได้ใช้น้ำเยอะเหมือนเกษตรอย่างอื่นนะเนาะ เพราะฉะนั้นในภาคอีสานเฮาก็เลยนิยมพากันเลี้ยงวัวซะส่วนมาก เออ เพราะว่าเกษตรอย่างอื่นเนี่ยมันมันไปบ่รอดพี่น้อง เออ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟังไม่มีสาระอะไรมากมาย สวัสดีครับผม